เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ได้ของเล่นใหม่มาค่ะ <laughs> คือน่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วเนาะว่าเป็นร่มนะคะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าเรื่องเลย <laughs> ก็เป็นร่มของน้องซีลีน นี่น่ารัก ได้มาแล้วก็รู้สึกว่าแบบน้องสวยน้องน่ารักก็เลยอยากเอามาให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนะคะ ก็ให้ดูด้านนอกก่อน detail ของน้องก็จะมีความ นี่มีโลโก้ CELINE ตรงนี้ แล้วก็ในเนื้อผ้าตรงนี้ค่ะทุกคน มีความเป็นลายโลโก้ CELINE ด้วยนะ นี่แบบนี้เป็นสีออกครีมครีม นะคะ แล้วก็ด้านตรงนี้ก็มีเป็นแบบ เหมือนเป็นที่ห้อยคล้องมืออ่ะคล้องข้อมือ แต่ว่าเล็กมากเลยนะคล้องไม่ได้ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหนัง นะ แล้วก็ด้านนี้ก็มีเป็นโลโก้ CELINE อีกจ้ะ แล้วสิ่งที่เอฟชอบมากของอันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นร่มพับปกติทุกคน แล้วก็ตรงปลายตรงนี้เป็นไม้ นะคะ แล้วก็มีเขียนว่า CELINE ด้วย น่าจะไม่เห็นนะเดี๋ยวเอฟถ่ายรูปขึ้นให้เนาะ น่ารักมากเลย ที่เอฟชอบตัวนี้มากแล้วตัดสินใจสอยมาเนี่ยก็คือ ทุกคน ก้านทอง สวย สวยมากเอาจริง ก้านทอง แล้วตรงด้ามเป็นไม้ ไม้ไม่พอ มีที่ห้อยเป็นหนังอีก โอ้ย ดี <laughs> คือตอนแรกกะจะไม่เอานะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะช่วงเนี้ย การเงินขัดสนใช่ไหมก็เลยแบบกะว่าแบบไม่ซื้ออะไรแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พอเจออันนี้ไปนั่งดูไลฟ์ ใน IG แล้วก็เห็นแล้วก็แบบ อุ๊ย ดีจังเลย คือตอนเห็นว่ามันเป็นก้านสีทองกับตัวตรงปลายเป็นไม้นี่เอฟแบบฉันต้องได้ ฉันต้องได้ แล้วยิ่งตัวตรงร่มเนี่ยเป็นสีครีมแบบนี้ทุกคนมันแบบ มันเข้ากันไปหมดเลย มันมีความ earth tone ด้านในก็จะมีป้าย CELINE ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็นร่มที่แปลกอะทุกคน คือปกติเวลาร่มสามพับอะมันก็จะพับปกติใช่ไหม อันเนี้ยน้องมีความพับแบบเนี่ยเอาปลายพับขึ้นข้างบนเพื่อเก็บ งงไหม เวลาจะใช้เนี่ยต้องแบบ จึ๊ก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 ให้มันลงมาเหมือนเป็นโคมไฟอย่างเงี้ย งงเหมือนกันว่าแบบ เอ๊ะ ใช่หรออะไรเงี้ย แต่ถามว่า ปัญหาคืออะไร เก็บยากสิจ๊ะ ลองแล้วแบบ โอ้โห เก็บยากมากพูดเลย นี่ เดี๋ยวกางให้ดู ชิบมันจะเข้าเฟรมหรือเปล่า น่ารักนี่ทุกคน เนื้อร่มเขาก็จะมีลาย Celine แบบนี้นะคะ ชิคๆนี่แล้วพอมองข้างใน เห็นความสีทองกับสีเบจมันแบบ มันดีมากอะเอาจริง มันเป็นคู่สีที่เอฟชอบมากนึกภาพแบบอ้อยกลางร่ม อ้อย <laughs> ลมแรงจังเลยค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยอะชอบมากเลยนะคะก็ตัวนี้เอฟได้มามันน่าจะความรู้สึกน่าจะเป็นมือสองอะเผลอๆเป็นวินเทจด้วยมั้ง เนาะเพราะว่า เอฟอะลองไป search ในเว็บไซต์ของตัว Celine ปัจจุบันน่ะไม่มีหมวดที่เป็นร่ม คือไม่ใช่ไม่มีตัวนี้นะไม่มีแม้กระทั่งหมวดที่เป็นร่ม <laughs> เอฟก็เลยแบบน่าจะวินเทจมากๆเลยทีเดียวก็ไม่ได้ถามทางร้านมาเนอะว่าแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบร่มวินเทจแบบขั้นสุดอะแต่ว่าสภาพดีมากเลยแล้วก็สวยน่ารัก ความคู่สีเดี๋ยวต้องต่อสู้กับมันด้วยการเก็บก่อนเพราะมีความรู้สึกว่าเก็บยาก <laughs> นั่นคือข้อเสียแต่ข้อดีน้องคือน่ารักมากเลยอะแล้วก็มันไม่ได้เป็นร่มแบบ กัน UV หรือใดๆนะคะทุกคนเป็นร่มแบบกันฝนตามปกติ นะประมาณนี้น่ารักมากเลยให้ดูอีกทีนึง นี่ชอบมากความไม้แล้วแบบก้านสีทองอะปกติเราจะเห็นกันไหมร่มก้านสีทอง ไม่ค่อยเห็น นะก็น่ารักชอบมากเลยค่ะวันนี้ก็ตั้งใจแต่งตัวมาให้มันแบบ earth tone เข้ากัน <laughs> นะชอบประมาณนี้แหละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวกางร่มปิดคลิป <laughs> ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะเมื่อกี้ F บอกอย่างตัวนี้ F ได้มา 2,000 บาทถ้วน ราคาโอเคนะได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ซึ่งไม่รู้อะว่าแบบถ้ามือหนึ่งมันจะเท่าไหร่อะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหาในเว็บไซต์แล้วมันไม่มีแล้วนะคะก็เลยคิดว่าแบบก็โอเคแหละ 2,000 ได้อยู่นะซื้อแบบความ material ความแบบเป็นแบรนด์ เนาะประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ กางร่มปิดคลิปไปเลยจ้ะ <laughs> บ๊ายบาย